โอ้ย ของมาส่ง ของมาส่ง ขอบคุณที่ซื้อขวานอันนี้ เอ่อ ก็คือเป็น lifetime warranty นะครับ รับประกันตลอดชีพ มีเสียอะไรก็ส่งไปบอกเขาได้ แล้วก็บอกวิธีการรักษา เอ่อ ถ้าไม่ได้ใช้งาน ก็ทำอย่างนี้อย่างนี้ เก็บในห้องอุณหภูมิเท่านี้ เออ แล้วก็รับให้คมเสมอ แล้วก็ระวังความปลอดภัย โห ความรู้สึกโคตรเท่อะ มาจากสวีเดนนะครับ เขาชื่อแบรนด์ว่า Count Kalthoff เป็นนามสกุลของคนเจ้าของแหละ เขาชื่อจูเลีย Kalthoff โอ้ น้ำหนักก็ไม่ได้เบานะ เอาออกไงวะ ว้า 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 ป่านอะสั่งขวานอันเนี้ย ใช้เวลาเกือบสองเดือนนะครับ กว่าจะเดินทางมาถึงสหรัฐเนี่ย กว่าจะมาถึงมือป่านเนี่ย ก็คือมันไม่ได้แบบว่ามี วางจำหน่าย เราต้องสั่งไป แล้วเขาถึงจะเริ่มผลิตนะครับ เป็นสั่งทำนั่นแหละ ก็ในวงการขวานด้วยกันน่ะ ก็จะ เป็นที่เลื่องลือ เป็นที่ขึ้นชื่อ แล้วป่านก็ชอบแนวคิดของ คุณจูเลียอยู่แล้ว นะครับ ป่านก็ตามฟังบรรยายหรือว่า เท็ด Talk รวมถึง วิธีการใช้ชีวิต วิธีการบริหารองค์กรของเขาอ่ะ เออ นับว่าไม่เลว อุ้ยคมมาก วิธีจะ test ว่ามีดมันคมไม่คม เราต้องมา test กับกระดาษ เอ สี่ แม่งของจริงว่ะ แบบ คมแบบมีดโกนเลยนะ แล้วดู ไอสวีเดนเนี่ย ขึ้นชื่อเรื่อง ความทรงพลังของเหล็กอยู่แล้วนะ อุ้ยคมมากอะ ขึ้นชื่อเรื่องความทรงพลังของเหล็กอยู่แล้วนะ หมายถึงมันก็เหล็กมันก็แข็งแรง นะครับ โอ้ แล้วก็เหล็กมันมีลาย ที่ให้ความรู้สึกดิบๆ ก็ถ้าจับไกลแรงมันก็จะเยอะ หมายถึงว่าจับจังปลายขวานนะ โห แบบ <laughs> แทบไม่ต้องออกแรงเลยนะ จริงๆมันก็ไม่ต้องออกแรงอยู่แล้วแหละ ตามหลักเขาต้องใช้น้ำหนักของขวาน แต่ถือว่าถือว่าน้ำหนักดีมากเลยนะ อันนี้เป็นไม้เนื้อแข็งนะ ไม้เบิร์ช เดี๋ยวจะลองเทียบให้ดูว่าถ้าใช้มีดอะ จริงๆมันก็ใช้แรงเยอะนะ เห็นไหม แต่ถ้าใช้ขวาน เรียกว่าถากออกไปเลย เห็นไหม โห ถูกใจมาก ถูกใจมาก เจ้าขวานเนี่ย มันก็จะเป็นอุปกรณ์ที่คงจะไม่ได้ใช้เก็บรายละเอียดนะ <laughs> เวลาทำชิ้นงาน ก็เอาไว้ขึ้นรูปนั่นแหละ ก็น่าจะสะดวก เวลาชิ้นงานใหญ่ๆ แบบชิ้นกว้างๆแบบนี้ เราก็จะสามารถทำให้มันเร็วขึ้นได้ หรือจริงๆความตั้งใจที่ป่านจะนำมันมาใช้นะครับ ก็คือทำพวกรูปทรงง่ายๆแบบนี้แหละ แต่ให้มันมีขนาดใหญ่ๆ กะว่าแบบ เฮ้ย ชึบชึบชึบ สักไม่กี่ที แล้วมันออกเป็นทรงของมันเลย ป่านว่ามันจะได้ลักษณะความดิบความหยาบอะไรเงี้ย แล้วไอ้ความขวานเนี่ย มันก็ ให้ให้ความรู้สึกเชิงลึกในในแบบที่ว่า มันเป็นอุปกรณ์ ชิ้นแรกๆกันนะ ที่มนุษย์รู้จัก หรือว่าจริงๆมันค่อนข้างเป็นอุปกรณ์ที่ทำให้ โลกนี้มันวุ่นวายก็ได้นะ ในความคิดของป่าน คือขวานเนี่ยมันก็ใช้ทั้งทำลายก็ได้ หรือว่ามีขวานหนึ่งอันเนี่ยเข้าป่าเนี่ย ก็จะมีประโยชน์นะ สร้างบ้านก็ได้ ทำแคมป์อะไรเงี้ย ผ่าฟืน แล้วมันก็ทุ่นแรง ก็เป็นเครื่องทุ่นแรงอันแรกๆ ที่มนุษย์รู้จักนะครับ แล้วป่านรู้สึกว่า เวลาจับเนี่ย แล้วมันได้ฟีลเหมือนเราเป็นคนย้อนยุคยังไงก็ไม่รู้ <laughs> เหมือนเรามีพลัง จากดิบออกมาในตัว เลยน่าจะส่งผ่านไปในผลงานในความรู้สึก ที่น่าสนใจนะ แต่ต้องฝึกใช้ก่อน เพราะมันค่อนข้างอันตรายทีเดียวแหละ